อยากจะถามป้าว่าวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เหรอป้าก็มาร่วมชุมนุมกับเด็กๆเขานั่นแหละตั้งใจมากับตาด้วยสองคนค่ะ
ทำไมถึงต้องมาถึงอยากมา
เพราะว่าพวกนี้มันทำร้ายประชาชนมาไม่รู้กี่เท่าไหร่แล้ว แล้วเราอยู่ในสถานการณ์ตลอด เรารู้หมดเรื่อง เป็นมายังไงอะไรตั้งแต่เริ่มต้น เราก็แบบว่าเหมือนกับว่าเราไม่ชอบอ่ะ คือมันฆ่าเสื้อแดง นะวัดปทุม ฆ่าหมดแล้วมันมายิงปืนอยู่บนไอ้เนี่ย เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ยิงนะแล้วเสร็จแล้วมันก็ไปโยนขี้ว่าเสื้อแดงเขาเห็นไฟลุกเขาก็เข้าไปกันไปดูมันก็หาว่า เสื้อแดงเผา ไม่ว่าจะอุบลไม่ว่าจะที่ไหนมันเผากันเองทั้งนั้นเลยมันเอาทหารขึ้นฮอแล้วก็ลงขึ้นดาดฟ้าน่ะลงดาดฟ้าน่ะ จุฬานี่ก็เป็นเหมือนกันหมด ป้าไม่พอใจมานานแล้ว สู้ตลอดไม่เคยถอยเลยแล้วไปทุกที่ที่เขามี ค่ะ
ผมรู้สึกยังไงกับเด็กรุ่นใหม่ที่ออกมาเคลื่อนไหว
ชอบใจค่ะว่าเขากล้าแล้วเขาก็รู้ว่าเขารู้ความรู้เขาได้ไวกว่าเราเดี๋ยวนี้เราแก่แล้วเนาะนี่เขารู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรเงี้ยมั่งเนี่ยเขาจะรู้ด้วยตัวของเขาเองเขาศึกษาด้วยตัวเขาเองไงไม่ได้ว่ามีอะไร คือสมัยนี้ยุคนี้แล้วข้าวยากหมากแพงประชาชนจะตาย ทุกอย่างการค้าก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีถามว่าประยุทธ์เนี่ยมันจะอยู่ทำอะไร ฮะ มันอยู่ทำอะไรแล้วมันไม่ใช่แค่ปัดเพิ่งจากปฏิวัตินะปฏิวัติมาตั้งแต่2475รุ่นจอมพลถนอมป้าก็อยู่ ป้าลุยมาหมด อัศะนี่มันยิงเห็นเลยอ่ะไล่ยิงอ่ะ คิดดูแล้วมันมายิงได้ยังไงมันเข้ามาทางวังได้ไงโดยที่ไม่มีคดีให้มันอ่ะ มันเข้าทางวังเลยนะ
แล้วรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อเช้านี้
ไม่พอใจมากเลยจะมาตั้งนานแล้ว <laughs> จะมาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้มาสักทีห่วงงานในบ้านไง ก็เลยไม่ได้มา
อยากฝากบอกอะไรถึงเด็กรุ่นใหม่ที่ออกเคลื่อนไหวบ้างครับ
ก็บอกว่าให้สู้ๆแต่ต้องมีสติ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆมันก็จะทวีคูณขึ้นเหมือนสมัยเสื้อแดงเสื้อแดงเริ่มต้นจากนั้นมันก็ เริ่มต้นกันมาเป็นขั้นเป็นตอนแต่ป้าเนี่ยเสื้อแดงแน่ๆ <laughs>